สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการเก็บ หินนะครับ ที่จะมาถวายเสา ทั้งเสาลมแล้วก็เสาหินเนี่ย เก็บยังไง และถ้าเกิดเราเหลือชิ้นเดียวเนี่ยเราหาไม่เจอสักทีเนี่ย ต้องทำยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณอัพเสา คุณได้อะไรจากการอัพเสา 1นะครับ คุณได้ stamina เพิ่มขึ้น 2 คุณได้ EXP เพิ่ม 3 คุณได้ Primogem 4 คุณได้ sigil เอาไปแลกของในร้านค้าในเมือง ซึ่งถ้าเกิดคุณ Adventure Rank 30 หรือ 35 ขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณสมควรมาทำนะครับ เพราะว่ามันได้ทั้ง EXP มันได้ทั้ง Stamina มันได้เพชรเอาไปสุ่มของ ยังไงคุณ 30 35 ยังไงก็ต้องเริ่มเก็บได้แล้ว แต่สำหรับคนที่เหลือ 1 เหลือ 1 แล้วอีก 1 ชิ้นเนี่ย หาไม่เจอสักทีเนี่ย ถ้าเกิดคุณทนไม่ได้เนี่ย ผมมีเทคนิค แต่ว่าถ้าคุณ แบบไอ้เชี่ยไม่อยากหาเสียเวลา patch หน้านะครับ patch หน้า patch 1.1 เนี่ย มันจะเพิ่มเข็มทิศมานะครับ ซึ่งบอกตำแหน่งของหินธาตุว่าคุณขาดอันไหนไป มันจะน่าจะบอกทิศทางของหินที่เหลือเนี่ยใน map แต่ถ้าใครอยากหาเลยอยากทำเลยทำตามผมจะสามารถประหยัดเวลาได้ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับ ขั้นแรกให้คุณเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ คุณอยากหาอะไร คุณก็มาดูที่แถบซ้ายนะครับ สมมติผมไม่อยากหาอันนี้ นี่ก็เอาออกให้หมด ผมอยากหาแค่ anemoculus นี่ มันก็จะมาบอกตำแหน่ง ทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าเกิด คุณแบบ ขาดเยอะมากเลยอย่างเงี้ย คุณก็ไล่หาทีละอัน สมมติคุณวิ่งไปถึงตรงนี้ คุณเจอแล้ว คุณก็กด mark as found มันก็จะเป็นการบอกไว้ว่าเราเนี่ยหาตรงนี้เจอแล้วนะ มันก็จะไม่ mark ไว้อีก มันก็จะเป็นจางๆ พอเราวิ่งไล่มาหาเสร็จเราก็ mark ไว้ mark ไว้ mark ไว้ เนี่ยแค่นี้ครับ mark วิ่งหาจนหมดแมป เราก็จะได้ แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ mark ไว้ล่ะทำยังไง แบบเหลืออันเดียวไอ้เชี่ยเหลืออันเดียวทำยังไง เหลือ2อัน กูจะมานั่งไล่หาจนหมดทุกอันเลยเหรอ แล้วถ้ามันยังขาดอยู่อีกอะถ้ากูหาหมดแล้ว แล้วมันยัง เหลืออีกล่ะทำยังไง คุณก็มีวิธีอยู่นะครับ ก็คือสมมติคุณ เอ้ย ไอ้เชี่ยจุดนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะ คุณก็กดเข้ามานะครับ แล้วก็มาดูช่องซ้ายมือนะครับ เลือกหัวข้อที่2ช่องคอมเมนต์ คุณก็มาดูนะครับ ว่ามีใครเนี่ยคอมเมนต์จุดเนี้ยไว้บ้าง เนี่ยครับ ก็สมมุติเนี่ยมีคนคอมเมนต์ใช่ไหม ลิงก์เนี่ย คุณก็เอาลิงก์เนี่ยไปแปะ แล้วก็ไปวางที่ใหม่นะครับ มันก็จะเป็นคนเนี่ยเอามาแบ่งปันนะครับว่า เอ้ย นี่อยู่ตรงนี้นะ ไอ้ลูกแก้วเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเนี่ยสมมุติเราไม่คุ้นจุดไหนเนี่ย เราก็วิ่งไปหาจุดนั้น ถ้าเราไม่เจอเนี่ย เราก็ mark as found ไว้ แค่นี้เอง แล้วก็ไล่หา เอ้ย ไอ้จุดนี้เราคุ้น คุ้นๆ เหมือนเคยเก็บไปแล้ว เราก็ mark as found ไว้ สมมุติอันนี้ เอ้ย เราเข้าไปดูเนี่ย ไหน มีเป็น YouTube แล้วเข้าไปดู เอาเหี้ยโฆษณาไอ้สัตว์ จุดนี้เราไม่คุ้นเลย เราก็เข้าไปดู เข้าไปเช็ค แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรแล้ว